ค่ะวันนี้ทิพย์ก็จะพาเพื่อนๆมาทำมัดย้อมกางเกงลายนี้นะคะ ก็ทำง่ายมากๆนะคะอันดับแรกเพื่อนๆเตรียม กางเกงสำหรับย้อมนะคะ แล้วก็พับผ้า ตามในคลิปวิดีโอเลยค่ะนะคะ สามารถหาผ้าหากางเกงมามัดลายตามทิปได้เลย แล้วก็พับผ้าขึ้นไป เป็นทบๆนะคะ สลับไปสลับมา จนสุดกางเกงเลยนะคะ จนสุดขอบกางเกงของเราเลยนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเราก็ใช้หนังยางรัดประคองเฉยๆนะคะ ไม่ต้องรัดแน่นตามในคลิปวิดีโอได้เลยค่ะ
เสร็จแล้วเราก็จะนำผ้านะคะ ค่อยๆชุบลงไปในสีย้อมที่เราได้เตรียมไว้ได้เลยนะคะ ค่อยๆชุบ นะคะ ชุบในลักษณะนี้ถ้าเพื่อนๆไม่ต้องการสีแบบเยอะ เพื่อนๆสามารถพอแค่นี้ได้เลยนะคะ อ่ะพอเท่านี้ได้เลย แต่ถ้าต้องการแบบของทิปก็ชุบตามทิปได้เลยค่ะ จะเหลือทิปจะเหลือ บริเวณสีขาวไว้เล็กน้อยนะคะ อ่าอันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะ ก็ชุบๆให้สีเขาเข้าซึม ทุกช่องได้ได้นิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็หมักผ้านานแปดชั่วโมงนะคะ แล้วก็นำมาล้างออกด้วยน้ำเปล่าค่ะ นิดนึงนะคะล้างสีส่วนเกินออกเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เราจะไปสู่กระบวนการถัดไปนะคะ ก็ทิปก็มีสอนให้ในคอร์ส สำหรับท่านที่อยากลงเรียนนะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาลาย กางเกงมัดย้อมของเราค่ะอ่า นะคะ ก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนเนี่ยสนใจการ เรียนย้อมผ้าเพื่อนำไปต่อยอดในด้านต่างๆนะคะ ทิปก็มีคอร์สฝึกหัดย้อมผ้านะคะ จะเป็นหน้าตาชุดฝึกหัดย้อมชุดสามร้อยเก้าสิบนะคะ ก็ในชุดเนี่ย ทิปจัดน้ำยา เป็นน้ำยาตัวนี้เป็นน้ำยาเพิ่มสีให้กับเสื้อเพิ่มความสดให้กับเสื้อไปให้หนึ่งซองนะคะ ขนาด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ แล้วตัวนี้จะเป็นตัวล็อกสี ซึ่งทิป ตัวล็อกสีกันสีซึมสีตกนะคะ ซึ่งทิปมีวิธีการใช้งานให้นะคะ จะเป็นซองประมาณนี้นะคะ ซองค่อนข้างจะใหญ่ นะคะ ใช้งานยาวๆนะคะ ในเซ็ต จะมีสีย้อมผ้าขนาด ยี่สิบกรัมนะคะ เซตนี้สามารถเลือกสีได้นะคะ ขนาด ยี่สิบกรัม สามซองเลือกสีได้ อันนี้ลูกค้าเขาก็เลือกสีฟ้าชมพู สีม่วงนะคะ ไปฝึกหัดย้อมนะ แล้วก็ทิปมีเป็นชุดถุงมือหนังยางไปให้ด้วยนะคะอันนี้ก็ เซตนี้ก็ ทิปจะส่งให้ฟรีในแบบโอนนะคะ ก็ทำไม่เป็นนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะทำไม่เป็นไม่ต้องกังไม่ต้องกลัวว่าจะทำไม่ได้นะคะทิปมีคลิปวิดีโอสอนตั้งแต่การ ละลายสีย้อมผ้าให้เลยค่ะว่าจะต้องใช้ สัดส่วนเท่าไหร่ ใช้น้ำขนาดไหนนะแล้วก็มันใช้อย่างไรนะทิปมีสัดส่วนการใช้งานให้ไม่ต้องกังวลว่าจะทำไม่เป็นนะคะส่วนตัวน้ำยาตัวนี้ตัวน้ำยาเพิ่มสีตัวนี้นะคะก็ ทิปก็มีสัดส่วนให้ใช้เหมือนกันนะคะไม่ต้องกังวลว่า ทำไม่เป็นค่ะกลัวอย่างอย่างนี้ไม่ต้องกลัวนะทิปมีวิธีการใช้งานให้หมดนะเป็นคลิปวิดีโอสอน เอ่อการใช้ทีละตัวเลยค่ะ
ค่ะสำหรับมือใหม่ไม่เคยย้อมผ้ามาก่อนทิปก็แนะนำให้ลงเรียนคอร์สนี้เลยนะคะ เป็นคอร์สฝึกหัดย้อมผ้าค่ะก็ สนใจสมัครลงเรียนทักแชทหาทิปหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนได้เลยนะคะ ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะทำไม่ได้นะคะ
ค่ะนี่ก็จะเป็นกางเกงเนื้อผ้าคอตตอนนะคะ ไว้สำหรับย้อมนะคะทิปก็มีจำหน่ายให้ด้วยนะคะ ก็เผื่อเพื่อนๆเนี่ยอยากจะนำไปย้อมใส่เองก็ได้เลยนะคะ ทิปวัดให้แล้วนะคะ ก็ ความยาวทั้งความยาวตั้งแต่ขอบ ยางยืดไปจนถึง ตรงปลายขอบกางเกงด้านล่างนะคะ อยู่ที่ สามสิบเจ็ด นิ้วนะคะสะโพกอยู่ที่สี่สิบหกนะคะช่วงสะโพกอยู่ที่ สี่สิบหก นะคะ ก็มีกระเป๋าให้สองข้างด้วยนะคะ ที่ไปดูการตัดเย็บเขาก่อนนะคะ การตัดเย็บเขาจะ ค่อนข้างดีนะคะ ละเอียดนิดนึงนะคะ เพราะว่าทิป ค่อนข้างคัดนะคัดผ้านิดนึงนะคะ ถ้าผ้าที่แบบว่า อายุงานสั้นๆทิปก็จะไม่ไม่เอามามาขายนะคะ เพราะว่าอยากให้ลูกค้าของทิปเนี่ยใส่เสื้อผ้ากันแบบที่แบบมีคุณภาพที่ดีนิดนึงนะคะทิปเจ้าจะจะคัดร้านนิดนึงนะคะ ก็อันนี้ก็ ตัวละหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทนะคะ ก็ซื้อไปฝึกหัดย้อมได้นะคะ
ย้อมเสร็จแล้วก็จะเป็นหน้าตาลายกางเกงแบบนี้นะคะ สวยไหมเอ่ยนะคะ